แต่รสชาติมันนะคะ ถ้าเรากินก็จะเหมือนมังคุด แต่พอเรากินเข้าไปนะคะ มันก็จะกรอบเหมือนเรากินแอปเปิลเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องตัว Family ตอนนี้นะคะ น้องแฮมก็อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้นะคะ น้องแฮมจะพาเพื่อนๆมาชมวัดพระธาตุกันค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
วันนี้น้องแฮมก็จะมาห่มผ้าพระธาตุกันนะคะ หรือที่เรียกกันว่าแห่ผ้าขึ้นธาตุค่ะ
เมื่อก่อนเขาเรียกว่า รบราวัน รวมถึงการเลี้ยงกับคนเมืองสุโขทัย เพื่อล่า เมืองครุฑ เพื่อกอบโกย และผู้ใหญ่จากเมืองหลวง โตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
อธิษฐานหรือยัง อธิษฐานหรือยัง
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัสสะปูชา มาเร่งเสียงนิดหนึ่ง มหาเตชะวันโต ตกลงไม่ให้เสียงเลยครับ ให้ผมนำทำไมเนี่ย ธัมมัสสะปูชา มหาปัญโญ สังฆัสสะปูชา มหาโภคะวะโห ติโลกนาโถ อภิปูชยามะ
เดี๋ยวเราไปเดินแห่ผ้ารอบพระธาตุกันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปห่มผ้าพระธาตุด้านในค่ะ ตามตำนานเล่ากันว่า วัดพระธาตุนี้ได้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 1719 ค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะก็มีอายุราวๆ800 กว่าปีค่ะ โห เก่าแก่มากๆเลยนะคะ จุดเด่นของพระธาตุก็คือ ยอดเจดีย์จะทำจากทองคำแท้ทั้งหมดค่ะ
ไม่ต้องสนใจไปวัด ไม่ต้องทำงานประโยชน์ที่ออกมาจากห้อง เนรเลย นี่คือระบบวัด เรียนไม่ต้องคือ ความสุขได้ ก็เป็นประโยชน์ ไปสู่ที่ ก็คือทำกับพระเจ้า ไม่ใช่ถือศีลที่เป็นปฏิบัติ ไม่บังคับ แต่ วินัยคือ ทุกคนต้องบังคับ นี่คือวินัยก็คือวิธีการปฏิบัติ ในรุ่น
พอเราเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอเจดีย์องค์ลูก หรือที่เรียกว่าเจดีย์บริวารค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 149 องค์นะคะ
เดินมาแล้ว
ไปก่อนทางไต่ก่อนเลย ทางเดิน โอ้ยายดูสวัสดีค่ะ
ห่มผ้าพระธาตุเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้องแฮมพาไปชมทางขึ้นพระธาตุกันนะคะ นี่ก็เป็นบันไดทางขึ้นนะคะ ก็จะมีองค์ท้าวจตุคามรามเทพ คอยเฝ้าประตูทางขึ้นอยู่นะคะ ทุกคนคงเคยได้ยินเหรียญจตุคามที่ดังมาจากวัดพระธาตุเนี่ยแหละค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าวัดพระธาตุที่นี่มีอีกหนึ่งฉายานะคะ นั่นก็คือพระธาตุไร้เงาค่ะ ซึ่งเล่ากันว่าไม่ว่าดวงอาทิตย์จะส่องไปทางทิศใดของพระธาตุก็ไม่มีเงาของพระธาตุตกลงมาสู่พื้นดินค่ะ ทุกคนก็เลยเรียกว่าพระธาตุไร้เงานั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมพระธาตุถึงไม่มีเงาค่ะ เดี๋ยวน้องแฮมจะพาไปชมต่อนะคะ สินค้าจุดเด่นของจังหวัดนครศรีธรรมราช นั่นก็คือเครื่องเงินค่ะ
เดี๋ยวเราไปเลือกต้มหูกันนะคะพอดีว่าน้องแฮมอยากได้ต้มหูเงินค่ะ
เอื้นเลย
40มันครับไม่เล็ก
เออมันใช่ไหม
40มันจะพอดีเลย ไม่หลวมครับ
วันนี้เบ็ดโค้งเบ็ดโค้งก็ไปเล่นไปเป็นร่วงไปตัวมันไปเล่น มันโต้ต่าง มันโต้ต่าง
นี่คือขนมขึ้นชื่อของเมืองนครค่ะ นั่นก็คือขนมลานั่นเอง
สามอย่างโดยได้ค่ะน้องค่ะแบบได้เลยป่าวัดจะรวมได้นมลารวมได้ชิมได้นะมาชิมเลยค่ะขนมก็มาชิมเลยพี่ มันไม่เยอะค่ะของอร่อย
นี่ค่ะน้องแฮมเจอแล้วนะคะ ผลไม้ที่หากินยากค่ะ ถ้าเรามานครนะคะ นั่นก็ต้องกินนั่นก็คือมังคุดคัดค่ะ
ถ้าแบบหวานๆก็ออกเปรี้ยวนิดนึงไม่มีเม็ด
หวาน
เปรี้ยวมันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดอะค่ะ ผสมกันนะ ลองเลือกเองนะป้าหยิบให้ แบบนี้จะหวาน มีเม็ด เคี้ยวเม็ดไปได้เลยค่ะเม็ดมีสารบำรุงกระดูก
ร้อยนะคะ
นี่ทั้งหมดนี้200 บาทค่ะ
ชูตังด้วยเลยลูกชูตังเออ ตรงเลยได้ มันมีโรโจกินแล้ววะไม่โจเด็ดขาดเลยเลย
นี่มันก็จะมี2แบบนะคะ ถ้าลูกใหญ่นะคะ เม็ดมันก็จะกินไม่ได้ แต่ถ้าลูกเล็กจะกินได้ทั้งเม็ดเลยค่ะ แต่รสชาติมันนะคะ ถ้าเรากินก็จะเหมือนมังคุด แต่พอเรากินเข้าไปนะคะ มันก็จะกรอบเหมือนเรากินแอปเปิลเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวัดพระธาตุ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องตอ Family ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย